นักเรียนครับนักเรียนดูนะ นักเรียนดูที่ตำแหน่งโคนตำแหน่งเม็ดอันนี้คือหน้าโคนนะครับ นักเรียนสังเกตเห็นว่าขุนของฝั่งดำเนี่ย เหลือตาเดินกี่ตาครับ
สอง
ตอบครูครับ
สอง
สองตาคือตาไหนบ้างชี้ครับ
ตอนนี้
กับอีกตาหนึ่งคือตาไหนครับ อ่าถูกต้อง อันนี้ที่ครูกำลังพูดถึงเนี่ยคือครูกำลังแสดงตำแหน่งวิธีการไล่หน้าโคนอย่างง่ายนะ โดยที่ตอนนี้ขุนอยู่ที่มือครูนะครับ ตำแหน่งของโคนตำแหน่งของเม็ดอุ้ยโทษครับตำแหน่งของโคนตำแหน่งของเม็ดเป็นตำแหน่งที่เอาไว้ขังขุนดำเมื่อเราขังให้เขาเหลือสองตาได้แล้วต่อไปเราจะต้องกระทำลุกจน ทีนี้ตรงนี้มีรายละเอียดนิดนึงนะครับอ่ะต้องดูว่าขุนเราสมมติเราเดินจากตรงไหนไม่รู้แหละเราเดินมาถึงตรงนี้แล้วแล้วขุนคู่ต่อสู้อยู่ตรงเนี้ย ให้เราคิดว่า ถ้าเราเดินเอาขุนเราเดินเข้าไปตานี้ ถ้าขุนเขาเดินมาตรงกับขุนเราเราสามารถเดินเข้าไปได้เลยอย่างเช่นอย่างเงี้ยเดินเข้ามาปุ๊บแล้วเขาต้องเดินมาตรงกับเราเงี้ย นึกออกใช่ไหมครับ เราสามารถเดินมาได้เลยแต่เราต้องคิดในใจถูกไหมอ่ะเธอลองคิดในใจที่ถ้าเราเดินมาตานี้ขุนเขาจะอยู่ตรงกับเราไหม คิดในใจลูก <laughs> เอาใหม่ตอบครูก่อน ตรงไหมครับ
ไม่ตรงครับ
เอาใหม่เอาใหม่เธอคิดดีๆถ้าเราเดินขุนของเราเข้าไปตานี้ตาต่อไปของสีดำเขาจะอยู่ตรงกับขุนเราไหม
ตรงครับ
ตรงใช่ไหมครับถ้าตรงเอาเข้าไปได้เลยอ่ะเดิน อ่ะครูทำให้ดูก่อนอ่ะ เข้ามาได้เลยตาต่อไปเขาเดินมาตรงเห็นไหมครับเราลุกได้เลยอย่างนี้จน อ่ะต่อมา ถ้าเราคิดในใจแล้วดูลูกดูดูดูครูดูครู <laughs> ถ้าเราคิดในใจแล้วว่าถ้าเกิดเราเดินขุนเข้าไปตานี้ แล้วขุนเขาไม่ได้ตรงกับเราอ่ะเราไม่สามารถเดินเข้าไปได้นะครับ
ครับ
เพราะไม่มีรูปจนเพราะฉะนั้นวิธีแก้อย่างนี้เขาเรียกติดทีวิธีทำให้จนก็คือแก้ทีหนึ่งทีก่อนที่จะเข้าไป แล้วเขาก็จะมา เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ แก้ทีหนึ่งทีเขาจะมาตานี้ แล้วเราค่อยเดินเข้าไป และทีนี้ขุนของดำเขาก็จะเดินมาตรงกับเราเห็นไหมครับแล้วเราค่อยลุก โอเคไหมอ่ะครูขอทดสอบนะครับ อ่ะถ้าขุนดำอยู่ตานี้เป็นตาเธอคิดก่อนอย่าเพิ่งจับ อ่าไม่ใช่แล้ว ใจเย็นๆวิธีคิดจุดหมายของการคิดคือถ้าเราเดินเข้าไปตาต่อไปเป็นตาเขาเขาจะเดินมาตรงขุนเราไหมขุนเขาจะตรงกับเราไหมถ้าตรงเราเอาเข้าได้เลยอ่ะคิด ตรงไหมตอบครู เดี๋ยวก่อนถ้าเราเดินมาตานี้ขุนเขาจะเดินมาตรงไหม
ตรงครับ
เอาเข้าได้เลยอ่ะเดิน
อื
เอาเข้าหมายถึงมาตานี้ครับ อ่าหนูเดินดำ อ่าเข้าใจไหมอ่าทีนี้ ถ้าอยู่ตำแหน่งนี้ ให้เราคิดเหมือนเดิมว่าถ้าเราเอาขุนเดินเข้ามา แล้วขุนเขาตรงกับขุนเราไหม
ตรงครับ
ไม่ไม่ไม่เราเดินเข้ามาแล้วก็เป็นตาเขาเดินอีกหนึ่งตาตรงไหม
ไม่ตรงครับ
ไม่ตรงใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่ตรง เราจะทำอย่างไร มันติดทีเราต้องแก้ทีทำยังไง
เอาตัวนี้เดินไปทางนี้ครับ
ตัวขุนตัวขุนครับเดินไปทางไหน แก้ทีวิธีการแก้ที ไม่ใช่ ขุนจุดหมายของขุนเราคือตานี้ แต่ที่ครูสอนเนี่ยคือถ้าเราเข้ามาตานี้ขุนดำก็ต้องเดินมาตรงนี้ด้วยเราถึงจะเข้ามาได้ แต่ทีนี้เราเดินมาแบบนี้แล้วต่อไปเป็นตาเขาเนี่ย เขาไม่ได้อยู่ตานี้ถูกไหมครับ แสดงว่ามันเอาเข้ามาไม่ได้เราต้องแก้ทีแบบนี้ก่อนหนึ่งทีแล้วก็เป็นตาเขา เขาเดินมานี่เราก็เข้ามาเขาก็เดินมานี่ เราค่อยลุกจน อ่ะอ่ะทีนี้หนูคิดซิถ้าเราเดินเข้ามาตาเนี้ยขุนเขาจะอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนี้
นี้ครับ
อ่ะแสดงว่าเราเอาขุนเข้ามาได้หรือเปล่า มันไม่ตรงกันอะ
ใช่
เอาเข้าไปได้หรือเปล่าครับ
ได้ครับ
ไม่ได้ครับหนูจะตอบมั่วครับฟังครูอีกทีใจเย็น ฟังนะเรียนรู้นะถ้าเกิดเราเอาขุนเข้ามา ดูดูกระดานครับไม่ใช่มองหน้าครูถ้าดูถ้าเราเดินขุนเข้ามาแล้วต่อไปเป็นตาของเขาเขาก็จะต้องเดินตานี้ซึ่งมันตรงกันถ้าแบบนี้เราสามารถเดินขุนของเราเข้ามาได้เลย เนี่ยอย่างกรณีเนี้ยเราเดินขุนเข้ามาแล้วเป็นตาเขาเขาต้องเดินตาเดียวคือตานี้แล้วเราค่อยลุกจน ต่อมา แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีนี้ถ้าเราเดินเข้ามาปุ๊บแล้วเขา เป็นตาเขาแล้วเขาเดินเนี่ยแล้วขุนมันไม่ตรงกันเห็นไหมแสดงว่าเราเอาขุนเข้ามาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ให้เราเดินทำทีก่อนหนึ่งทีแบบนี้ เขาก็เดินได้ตาเดียวแล้วเราค่อยเอาขุนเข้า แล้วเขาก็เดินมาแบบนี้ แล้วเราก็เดินลุกจนเข้าใจยังอ่ะไม่รู้เข้าใจจริงหรือเปล่าลองดูก่อนอ่ะ ตาเนี้ยเป็นตาขาวเดินเธอคิดก่อน อ่ะเดิน อ่าเนี่ยเธอไม่คิดอะครับเธอคิดก่อนว่าถ้าเราเดินเข้ามาแล้วเขาจะตรงกับเราไหม
ตรงครับ
อ่ะตรงก็เดินเดินเข้ามาเลย อ่าตาเธอเดิน อ่า ต่อมาอ่ะทีนี้ เป็นตาขาวเดินเนี่ย วิธีคิดคือถ้าเราเดินเข้ามาแล้วแล้วเป็นต่อไปเป็นตาเขาเขาเดินแล้วขุนตรงกับเราไหม
ไม่ตรง
ไม่ตรงเราต้องแก้ทีก่อนหนึ่งทีทำยังไง อืม ถูกต้องครับ อ่าเดินครับ อ่าเดิน อ่าถูกต้องครับ อ่าเดิน ถูกต้องครับ อ่าทีนี้ครูจะไม่บอกอะไรแล้วนะครับ ให้เธอทำเองนะครับ ห้ามผิดนะครับ ดูนะ ต่อไปเป็นตาขาวเดินนะ คิดก่อน เนี่ย ครูบอกว่าวิธีคิด จุดหมายของขุนคือตานี้ แต่ถ้าเดินมาแล้วขุนเขาต้องตรงกับเรา อ่าทำ อ่าคิดก่อนสิ อ่า ต่อมา ต่อมาฟังนะ เป็นตาขาวเดิน อ่ะ ครูจะไม่ซิกไม่บอกนะ ให้เธอคิดเอง เดินให้ถูกห้ามผิด อย่างเงี้ยผิดเห็นไหม พอเธอเดินเข้ามาแล้วเนี่ย แล้วมันตรงไหมล่ะ มันตรงกันไหมเนี่ย
ไม่ตรงครับ
อ่า ให้ทำยังไง ครูสอนไปแล้ว อืม อ่ะตาเธอ โอเค ถูกต้อง ต่อไปครูไม่บอกนะ เอาใหม่ขออีกที อ่า ต่อมา อ่ะ ตาขาวเดิน อ่า เธอไม่คิดอีกแล้ว เธอคิดก่อน อ่า ทดสอบใหม่ เพราะว่าเธอผิดพลาด ถ้า ถ้าเกิดครูต้องคอยเตือนอยู่เรื่อยๆ ครูจะให้เธอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถูกนะครับ มันแสดงถึงว่าเธอเข้าใจจริงๆ อ่ะ ตาเธอ คิดก่อน ไม่ต้องถามครูครับ ครูไม่บอก อ่า ถูกต้อง ต่อมา อ่ะ ตาขาวเดิน เนี่ย ครูบอกให้คิดก่อน ครูต้องทักเธออีกแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดยังทักกันอย่างเงี้ย เช้ายันเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นคิดก่อน เอาใหม่ อ่า ดู บอกแล้ววิธีคิด คิดยังไง อ่า ถูก อ่า ต่อมา คิดก่อน เนี่ย เธอไม่คิดอะครับ ครูบอกอีกรอบนะ จุดหมายของขุนตัวนี้คือตานี้ แต่ว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วเนี่ย ต้องดูเขาด้วยว่าตาเขาเดินอ่ะ มันตรงกันไหม ถ้าตรงถึงจะเข้ามาได้ นี่คือวิธีการคิดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเดินแล้วแล้วเขามาตาเนี้ย ถ้าแสดงว่าเข้าไม่ได้ เราต้องเดินมาตานี้ก่อน อ่ะ เหมือนจะเข้าใจอ่ะเธออ่ะ อ่ะ คิดก่อน คิดก่อน วิธีคิดคิดยังไงครับคิดว่าเราเข้ามาแล้วขุนเขาอยู่ตานี้ไหมเนี่ยคิดแค่เนี้ย ก็เดินสิ อ่า ต่อมาอ่าเนี่ยอ่ะตาขาวเดิน อืม อืม อ่าถูกต้องอ่ะจับมือ นะครับถ้าเกิดเราเจอเคสแบบเนี้ยครับบางทีคนที่สอนไม่เป็นนะครับหงุดหงิดนะครับ เราจะหงุดหงิดกับเด็กไม่ได้นะครับเราต้อง